คือธรรมที่ จะทำให้เรา ถึงพระนิพพานได้ <coughs> ก็คือธรรมโพชฌงค์ ธรรมโพชฌงค์นี้เป็นธรรมที่ ละเอียด เพราะ เราต้องฝึกฝนสติของเรา ให้แก่กล้ามาก เพราะสติอยู่หน้าหมวดธรรมหมวดนี้ <coughs> เมื่อสติแก่กล้าดีแล้ว มันจะทันต่อผัสสะ ที่มาทั้ง หกประตู มาทางตาทางหูจมูกลิ้นกายทั้งใจด้วยที่มันเกิดขึ้น ถ้าสติแก่กล้าแล้วมันจะทันหมด เมื่อสติแก่กล้าแล้ว สติของเรานั้น ท่านเรียกตามหลักธรรมว่า เป็นชาคระ แปลเป็นภาษาไทยคือว่า สติมันลุกโพลง มีความแจ้งอยู่เรื่อย เวลาเรานอน <coughs> นอนหลับ หลับตาอยู่มันก็แจ้ง ลืมตาก็แจ้ง แล้วก็นอนเวลาหลับทันทีมันเหมือนกับว่าความรู้สึกของเราว่าไม่หลับ ความจริงกายมันหลับ แต่สติมันไม่หลับมันตื่นอยู่เรื่อย นี่ที่เรียกว่าเป็นชาคระ คือมันลุกเหมือนกับดวงไฟที่ลุกอยู่โพลงอยู่งั้น ตอนนี้ ขณะนอนหลับอยู่ เสียงอะไรหรือใครมาใครไปรู้ทั้งนั้น รู้ทั้งสิ้น กายนั้นกรนอยู่นั่นแหละแต่จิตรู้ทั้งหมด นี่คือสติสัมโพชฌงค์ นี่เมื่อสติมันทันหมด บรรดาผัสสะต่างๆที่เกิดขึ้น จะทาง <coughs> ตาก็ตาม คือทั้งภายนอกและภายในคือที่หลับตาอยู่นั้นเห็นรูปภายใน โดยญาณจักขุญาณ ที่ลืมตานี่ว่าเห็นรูปภายนอก คือโดยตาเนื้อ แล้วก็ไอ้ตัวรู้ข้างในมันก็รู้อีกเหมือนกัน ที่รับเห็นรูปแล้ว มีความพอใจไหม รูปนั้นน่ารักน่าใคร่ไหม หรือน่าเกลียดน่าชัง รูปนั้นเป็นรูปหยาบไหม หรือรูปหยาบเช่นเห็นวัวเห็นควายเห็น ก้อนหิน ต้นไม้ตายอะไรมันเป็นรูปหยาบ ถ้าเห็นต้นไม้ที่เขียวชอุ่มพุ่มงาม หรือต้นไม้ดอกไม้ ที่มีดอกอะไรสวยงาม อย่างนี้เห็นเป็นรูปงามเป็นรูปประณีต เห็นคน ที่ หน้าตาผิวพรรณสวยงาม แต่งกายสวยงาม นี่เป็นรูปประณีตเป็นรูปที่งาม เห็นคนนุ่งห่ม ผ้าขาดกระดุงกระดิ่งหรือเห็นคน ทุพพลภาพ มือด้วนแขนด้วนอะไรเหล่านี้ หรือคนอ้วน คนเป็นโรคบวมพอง ตัวนี้ เป็นรูปหยาบ อันนี้ก็จิตของเรานะเมื่อมันเห็นรูปอย่างนั้น มันก็ต้องมีสองอย่าง อย่างที่หนึ่งก็คือชอบ อย่างที่สองก็คือไม่ชอบ ถ้าเห็นรูปประณีตรูปละเอียด เราก็ชอบ ถ้ารูปที่ไม่ดีไม่งาม รูปที่หยาบ เราก็ไม่ชอบ หรือเห็นรูปบางชนิดเป็นพวกสัตว์ร้าย ถึงมันจะงาม รูปร่างของเสือมันงามสิงโตมันงาม แต่เราก็ไม่ชอบ เพราะนั่นเป็นพวก รูปหยาบ เพราะมันเป็นสัตว์ร้ายเรากลัวมันจะกัดเรา นี่เราก็ไม่ชอบ <coughs> นี่รูปที่เป็นกลางกลาง หรือรูปธรรมดาธรรมดาเป็นต้นไม้ธรรมดาสัตว์ธรรมดาคนธรรมดา จิตของเราก็มันเป็นกลางกลาง แต่ว่าชอบก็ไม่ใช่ ไม่ชอบก็ไม่ใช่ มันเฉยๆนี่ทั้งหมด เมื่อเราก็ต้องรู้ที่ใจของเรา เมื่อมันเห็นรูป ที่ลังหลับตาเห็นรูปมันก็เห็นอย่างนี้ <coughs> เห็นด้วยจักขุญาณ แต่ในการทำวิปัสสนามันอาศัยจักขุญาณเป็นใหญ่ เวลาที่นั่ง แต่เมื่อ ผู้ที่เจริญวิปัสสนาแล้ว ไม่ใช่เฉพาะที่เวลานั่งหลับตา จึงจะเรียกว่าทำวิปัสสนา ถึงแม้นอก จากนั่งกรรมฐานอยู่ภายนอกธรรมดา ก็ต้องเป็นผู้มีอินทรีย์สังวร ต้องมีวิปัสสนาอยู่ตลอด วิปัสสนาก็คือตัวปัญญารู้ว่ารับหรือไม่รับ ว่าชอบหรือไม่ชอบ นี่คือการละ การที่รู้อย่างนี้ก็ด้วยสติมัน ทันจิตที่มันนึกที่มันคิด ที่มันชอบที่มันไม่ชอบ หรือที่มันกลางกลาง สติรู้ทัน รู้ทันจิต เมื่อสติรู้ทันจิตปัญญามันก็มีด้วย ประกอบขึ้นมา นี่พวกเรานี่ที่รู้ทัน ให้รู้รูปรู้เสียงเสียงก็เหมือนกันกลิ่นก็เหมือนกันรสก็เหมือนกัน เสียง ก็คือเสียงที่จะยินได้กระทึกคึกโครม ตัวนี้เป็นเสียงที่หยาบ เราไม่ชอบมันหนวกหู หรือเสียง สุนัขหอนสุนัขกัดกันสุนัขเห่า เราไม่ชอบมันหนวกหู แต่ถ้าเสียงเครื่องประโคมดนตรี เสียงนี้ไพเราะ เพราะพริ้ง มันชอบ มันเป็นราคาทันที มีเสียงกลางๆเสียงที่คนเขาพูดกันธรรมดาธรรมดา เราก็เฉยๆกลางๆมันมีอย่างนี้ทุกอย่าง กลิ่นก็เหมือนกันมันมีทั้งกลิ่นหอมมันมีทั้งกลิ่นเหม็นมันมีทั้งที่ไม่มีกลิ่น อย่างเราอยู่ธรรมดานี้เรานั่งอยู่นี่มันไม่มีกลิ่น นี่คือกลางๆแต่จมูกมันต้องรู้ รับรู้อยู่ตลอดเวลา เพราะ มันมีหน้าที่สำหรับรู้กลิ่น อันนี้ว่าจิตของเรานั่น สำคัญมันรับหรือไม่รับ ถ้าจิตของเรามันปฏิเสธเองได้ ด้วยวิปัสสนาแก่กล้า หรือสติมันทันแล้วก็เฉย จิตมันวางเฉย เป็นธรรมอัพยากฤต จิตมันวางเฉยอย่างเดียวจะหอมก็เฉยจะเหม็นก็เฉย ไม่ยินดีไม่ยินร้าย รสก็เหมือนกันรสที่ประณีต จะเป็นแกงอะไรหรือขนมอะไร ที่มันถูกลิ้นของเราว่าอร่อย เพราะนั้นเป็นรสประณีตนะ ไอ้รสหยาบ เผ็ดจน หูจี้อย่างนี้น้ำพริกหรือแกง นั่นรสนั้นไม่อร่อยนั่นมันหยาบแล้วรสนั้น หรือแกงนี่ใส่ไม่ใส่น้ำเชื่อม หวานจ่อยกินไม่ลง รสนั้นไม่เป็นเรื่อง หรือแกงเค็มเกินไป กินไม่กินน้ำปลา รสไม่ทันนี่แล้วนั่น นั่นน่ะ ทีนังวาปณีตังยวายังทุเรวาทังสันติเกวาตะเดกัจจังอภิสัญญูจิตานั่นแหละอยู่นั่นแหละ เรียกว่า นี่ เรารู้ทัน รูปรสกลิ่นเสียง โผฏฐัพพะ ที่เรานั่งอยู่นี่เหมือนวันนี้ เรานุ่งห่มธรรมดาก็ได้ เพราะอากาศกำลังสบาย ไม่ร้อนไม่หนาว ไม่อบอ้าว เพราะฝนตก อากาศชื้น ลมไม่พัด ถ้าลมพัดมันก็เย็น ไอ้นี่นี่กลางกลาง ไอ้นี้ไอ้กลางกลางนี่ อันนี้ถ้าเราชอบ มันก็เป็นการที่ชอบ หรือลมโชยนิดๆไม่แรง นั่งแล้วรู้สึกกายสบายเย็นเฉย นี่ชอบนี่ก็มันพวกแบบนี้ ไอ้ที่ไม่ชอบก็เป็นพวกอย่าง นี่อ่ะสิ่งต่างๆนี่ทั้งหมด เมื่อสติแก่กล้ามันรู้ทัน หรือเสียงต่างๆที่มา กระทบหูเสียงนินทาเสียงว่าร้ายเสียงป้ายสี พูดคำหยาบคำลามก หรือพูดตัวโอดโอ้อวดพูดข่มขีพูดดูหมิ่น อะไรต่างๆนี่เป็นเสียงหยาบ เราผู้ปฏิบัติธรรมผู้ประพฤติธรรม ต้องไม่ยินดียินร้าย ถ้าจิตมันรับเข้ามาว่ายินดีบ้างยินร้ายบ้าง ตาม ผัสสะที่ได้รับ เราต้องละ ละที่ในใจ ละแล้วมันเกิดเราก็ละมันอีก ที่พระพุทธองค์ว่า ให้เพียรเพ่งพิจอยู่ ให้มีความเพียรพยายามอย่างยิ่ง ติดต่อสืบเนื่องกันไม่ขาดสาย ไม่ว่าไม่ใช่ว่าทำประเดี๋ยวประเดี๋ยวเฉพาะเฉพาะ พอเห็นว่ามันไม่ดับก็ไม่ต้องทำอะไรมันไม่ใช่อย่างนั้น นั่นไม่มีความเพียร ขาดความเพียร <coughs> การที่เรารู้ทันสิ่งเหล่านี้ แล้วละได้การที่รู้ทันนั่นแหละ รู้ผัสสะถึงแม้มันจะติดติดกันตามั่งหูบ้าง จมูกบ้างลิ้นบ้างมันขึ้นมาใกล้เคียงติดกันนั่นแหละ การที่เรารู้ทันนั่นเรียกเป็นธรรมวิจยะ คือความสอดส่องในธรรมของเราที่เกิดขึ้นนั้นทัน เรียกว่าธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ ธรรมวิจยะนี่แหละคือตัวปัญญาในมรรค เป็นตัวปัญญา เรียกว่าศีลสมาธิปัญญานี่แหละเป็นตัวปัญญา เป็นตัวปัญญาที่เราจะกำจัด กิเลสให้มันออกไปจากจิตเราได้หมดสิ้นเชิง ก็ได้อาศัยที่ผัสสะทั้งสิ้น ไม่ใช่ไปคิดละโลภโกรธหลง โดยไม่มีใครมาด่าให้โกรธหรือมาตีให้โกรธ แล้วว่าละได้นั้นมันละอะไร ไม่มีผัสสะเกิดขึ้น ละของไม่มีมันละอะไรกัน มัน ไม่ถูก หรือ <coughs> ละราคะได้ ละความโลภได้ ในเมื่อเขายังไม่เอาลาภมาให้เรา เป็นอามิสต่างๆเราจะรู้ได้อย่างไรว่าจิตเราโลภหรือไม่โลภ จิตเรามีความใคร่ความพอใจหรือมีหรือไม่มี ต่อเมื่อเขาเอามาให้ จิตของเราไม่รู้สึก รู้สึกว่าไม่ยินดีอะไรแล้วก็ไม่อยากได้ แล้วก็ไม่ยินได้อะไรที่เขาเอามาให้ เขาก็มีศรัทธาเอามาถวายมาให้เรา ก็จิตก็เฉยๆเราดูตอนนี้ ตอนที่เรา ได้นี่แหละตอนที่ผัสสะเกิดขึ้น เขาถือเรื่องไทยทานมา จะให้เราก็มองเห็นว่ามีอะไรบ้าง บางทีสิ่งที่ชอบใจก็มี แต่ว่าเมื่อเรารู้ว่าจิตมันชอบ เราก็โจมตีทันทีประหารทันที ละทันที นี่อ่ะนี่เป็นตัววิปัสสนาแท้ คือธรรมวิจยะ เราต้องรู้ความหมายของตัวธรรม ไม่ใช่ว่า เราจะภาวนาจะสติธรรมวิจยะวิริยะปีติปัสสัทธิสมาธิอุเบกขาไม่ใช่ภาวนาอย่างภาวนาแล้วต้องทำความเห็นอย่างนี้ด้วยแล้วก็ต้องจ้องดูความจริงที่มันเกิดขึ้น แล้วก็ละ เกิดที่จิตก็เป็นธรรมารมณ์เป็นธรรมารมณ์ เป็นอารมณ์ที่เกิดกับจิต เกิดกับจิตก็มันจะเอาอะไรมามันเอาสัญญามาเอามาอนาคตมาเอาวิตกมา วิตกในกามคุณทั้งห้ามา มันนึกมันคิดขึ้นมา บางทีมันเกิดความอยากได้นั่นอยากได้นี่ ขึ้นมา ความนึกคิดเป็นภวะตัณหา เราดูอย่างนี้ รู้แล้วล่ะ ทีนี้ที่เพียร ความเพียรนี้ ก็อยู่ในเพียรสี่ของมรรคแปดนั่นแหละ ธรรมประธานสี่ คือเพียรระวังไม่บาปอกุศลเกิดขึ้นในจิตใจ ถ้าเรามีธรรมวิจยะแล้วมันจะเกิดได้หรือ เราเกิดไม่ได้เพราะเราละมันใช่นี่ แล้วที่เพียรนั่งภาวนาอยู่นี่มันจิตมีสมาธิดี สามารถมีญาณเกิดขึ้นได้ นั่นคือความเพียร ที่เพียรเพ่งพิจดูความเกิดขึ้น จากประตูต่างๆหรืออายตนะภายในต่างๆที่เกิดขึ้น อาศัยสัมผัสจากอายตนะภายนอก อายตนะภายนอกก็มี รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ อายตนะภายในก็ตาหูจมูกลิ้นกายใจ เรียกว่าอายตนะ คือประตูนั่นเอง ประตูที่รับ ที่ตารับรูปได้คือรูปมันเข้ามาทางประตูของตา หูรับเสียงได้ เสียงมันเข้ามาทางหูมีสัมผัสเกิดขึ้นว่าเป็นเสียงอะไร เสียงดนตรีเสียงคนพูดเสียงสัตว์ร้องเสียงฟ้าร้องฟ้าผ่าเสียงรถไฟเสียงรถยนต์ต่างๆ นั่นคือผัสสะ ที่ผัสสะที่มันเกิดมากระทบกันระหว่าง รูป <coughs> กับ ตา ที่มันกระทบกันนั่นแหละเรียกว่าผัสสะ เพื่อพอตาเห็น เรานั่งอยู่นี่ เราเห็นขวดน้ำสำหรับใส่น้ำดื่ม ว่าก็รู้ว่านั่น เป็นขวดน้ำใส่น้ำฝนเอามาทำมาเย็น นี่ ที่เห็นแล้วรู้ว่าเป็นอะไรนั่นแหละคือผัสสะ ไอ้ตัวรู้นี่คือตัววิญญาณขันธ์ ตัวรู้ ที่ภาวนานี้ นั่นฉะนั้นเมื่อ คอยระวังอย่างเดียวว่าที่จิตว่าชอบหรือไม่ชอบ รับไว้จำไว้หรือไม่จำ ถ้ารับไว้แล้วก็หมายความเปิดประตู ถ้า ไม่รับหมายความว่าปิดประตู ทีนี้กิเลส นี่มันไม่ให้เข้ามาห้าประตู ตาหูจมูกลิ้นกาย ไม่ให้เข้า แต่นี้ไอ้ตอนที่มันขึ้นเปิดขึ้นมาข้างในมันจะแหวกประตูออกไปนอก เช่นเรานั่งอยู่เฉยๆในบ้านของเราในกุฏของเรา พอเสียงรถยนต์มา จิตมันนึกทันทีว่าเอ๊ะรถยนต์ใคร ตัวอยากเห็นมีขึ้นแล้ว ต้องลุกขึ้นไปดูชะโงกทางหน้าต่าง รถยนต์ของใคร นั่น ความจริงนั่นเป็นภาวะตัณหา แล้วพอเห็นเข้าไป ถ้าเห็นคนสวยคนงามมา ใจชอบ เป็นกามตัณหา หรือเห็นตัวรถของเขาสวยงามดีไปชอบตัวถังรถเขา อ้าวมันก็เป็นกามตัณหา เนี่ย เรียอย่างนี้ คือเรียนปัญญา แล้วก็ เพียรเพ่งคิดอยู่เรื่อยไป ทำจิตให้สงบ ปีติ บางทีมันก็ขึ้นสู้ซ่า ตามตัว บางทีมันก็ไม่ขึ้น แต่ปีติที่กายของเราโยกอยู่นั้น มันก็เป็นปีติอยู่แล้ว แต่ทีนี้มันจะกลายเป็นอุปเพงคาปีติคือ กายโยกกายสั่นขึ้นทั้งตัวตอนนี้ต้องปัสสัทธิ หรือถ้าใจมันฟูขึ้นมา ใจมันเกิดมีความอิ่มเอิบ อิ่มเอิบใจขึ้นมาเดี๋ยวก็ปีติอุปเพงขึ้นมา เราก็ต้องปัสสัทธิ คำว่าปัสสัทธินั้นก็คือการข่มกาย ข่มจิตเอาไว้ ไม่ให้ปีติมันขึ้น เรียกว่าปัสสัทธิ เพราะป้องกัน ไม่ให้จิตหยาบ ถ้าอุปเพงคาปีติขึ้น จิตก็หยาบ เมื่อจิตหยาบก็ไปลง สมาธิไม่ได้ เพราะสมาธินี้หมายถึงสมาธิของฌานที่สี่ เพราะมีอุเบกขาด้วย การที่ เราละอะไรหมดทุกอย่าง แล้วก็โยกอยู่อย่างนั้น ไปเรื่อยไป จนถึง สัมมาสมาธิ ได้ ถึง สมาธิสัมโพชฌงค์ แล้วเราก็โยกอยู่เรื่อย แต่ว่าอุเบกขาสัมโพชฌงค์เราไม่ว่าก็ได้ เราดูเราคอยจ้องว่าเมื่อไหร่มันจะลง แต่ถ้ามันโยกแล้วมันอ่อนเต็มทีบางทีมันหยุดตึกนิดถ้าเราให้โยกเองมันก็หยุดตึกแล้วก็หยุดได้ คือรู้ที่ว่า จิตของเราเป็นเอกคตาคือเป็นหนึ่งหรือยัง รู้ตรงนี้ เราต้องรู้ตัวของเราเอง เมื่อจิตเป็นหนึ่งแล้วก็หยุดได้การหยุดนี้หยุดที่ตรงนี้ ให้หยุดอย่าน้อมจิตไปข้างหน้าอย่าน้อมจิตไปข้างหลัง น้อมจิตไปข้างหน้า <coughs> เป็นว่าน้อมจิตอยากได้พระนิพพานหรือน้อมจิตไปคิดเรื่องอะไรก็ตาม ไอ้น้อมจิตไปข้างหลังก็คือการนึกต่างๆถึงสัญญาต่างๆที่เราได้พบได้ผ่านมาแต่อดีต ถ้าเราไปนึกมันมา หรือไปคิดขึ้น จิตของเราที่จะลงอุเบกขาสัมโพชฌงค์นั้น มันลงไม่ได้ มันเกิดอารมณ์วิตกคือความนึกคิดเกิดขึ้น ก็ต้องตั้งต้นใหม่ สติใหม่ สติตรงที่ ปีตินี่ จะ ถ้าถึงดี บางคนก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ที่อาจารย์เคยผ่านมาถึง7 วัน จำได้ว่า7 วัน เพราะ พอ ภาวนาไป สติธรรมวิจยะ วิริยะ พอวิริยะเดี๋ยว ในจิตมันรู้สึกอิ่มเอิบขึ้นมา เดี๋ยวมัน ภาวนาปิติผลมันลุกสู้ สู้จนขนาดที่โยกพอสู้สู้เดี๋ยวมันก็ตกโครมขึ้นทีเดียว ขึ้นโครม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  เอา พอทำยังไง เราว่าปัสสัทธิแต่เราไม่ได้ข่มมันเราว่าแต่ปาก เขาปัสสัทธิอะไร ไม่เป็นปัสสัทธิ เมื่อไปที่ตรงนี้ มันไปไม่ได้ โยกไปโยกไปแล้วมันก็มันสั่นไปสั่นไปแล้วมันก็อ่อนลงอ่อนลงอ่อนลง เราว่าไปเรื่อย ปัสสัทธิสมาธิอุเบกขา มันไม่ลงสักที ทำยังไงมันก็ไม่ลง จน จับได้ ว่าไอ้ปัสสัทธิไปดูใน พระธรรมแล้ว เพราะว่าหมายความว่าข่มกายข่มจิตไว้ ไม่ใช่ว่าแต่ปาก ถ้าไม่ลงมันก็กลับต้น ตรงปีตินั่นแหละ ไม่ถึงปัสสัทธิ พอปีติก็ขึ้นดีแล้วมันก็กลับไปหาสติใหม่ มันวนเป็น ปฏิโลม อนุโลมปฏิโลมอยู่ตรงนั้น พอจับได้ ก็ปัสสัทธิอยู่ พอปัสสัทธิลง มันก็ไปลงสมาธิ พอลง ถึงสมาธิ จิตที่มันละเอียดที่สุดตอนนี้ไม่ต้องภาวนาอะไรเป็นเพียงโยก ประคองจิตไว้ โดยมีสติประคองจิตไว้ โยกเรื่อยไป มันจะโยกอ่อนเข้าเองตอนแรกเราโยกธรรมดาแล้วหลังมันจะโยกอ่อนอ่อนอ่อน อ่อนก็เรื่อยจนเหลือรู้สึกที่กายนิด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 เท่านั้นเอง แล้วจะเหลือเคลื่อนไหวอยู่ที่หน้าอกนิดนิดกระเพื่อมกระเพื่อม จนเคลื่อนไหวจนตอนที่กายนี้ดับไปอยู่ที่ศีรษะ ถ้าศีรษะยังเคยไปเคยมาอยู่ โคงไปโคงมา ศีรษะดับจนเหลือที่ลูกคาง ลูกคางแล้วมันสายไปสายมาได้ ความรู้สึก จนหยุดกึกพอหยุดกึกมันก็จ้าแจ้งโลกเลย มันถึงจริง อย่างนั้น แล้วก็เมื่อถึงอย่างนี้ ให้เรานั่งอยู่ในนั้นแหละเป็นอัปปนาจิต เป็นอนิมิตตสมาธิเป็นสุญญตสมาธิเป็นอัปปนิหิตสมาธิเป็นตรงนี้ นั่งอยู่นั่น ถ้าธรรมของเราพร้อม ศีลดีแล้ว สมาธิก็ดีแล้วสมบูรณ์แล้ว ปัญญาที่ทำวิปัสสนานั้นทันต่อผัสสะทั้งสิ้นละได้ชิด แล้วก็จิตเบื่อหน่ายต่อขันธ์เบื่อหน่ายต่อสังขารแล้ว เพราะอาศัยการละอยู่ตลอดเวลากามคุณ มันก็เบื่อหน่ายแล้ว ถ้าไม่ละมันไม่เบื่อหน่ายจิตมันโง่อยู่นั่น ถ้าละจิตมันก็มีปัญญาเบื่อหน่าย เมื่อเบื่อหน่ายได้ตรงนี้เป็นที่ทำสัมปยุตขึ้นมา ที่มันจะรวมอีกครั้งหนึ่ง ขึ้นจากปลายเท้าขึ้นมาสู่ศีรษะ ขึ้นเป็นละลอกละลอก ถ้าขึ้นได้ถึงศีรษะ ก็โอกาสนั้นแหละถึงพระนิพพานถึงพระนิพพาน แต่โดยมากมันมาติดแค่คอแต่ทรวงอก แล้วก็ดับลงไปสู่ปลายเท้า ถ้าจิตน้อมนึก เป็นภาวะตัณหาไอ้เช่นนึกว่า ถึงนิพพานแล้วถึงนิพพานแล้ว เป็นภาวะตัณหาดับทันที ต้องมีสติระวังไม่น้อมนึก ให้จิตเป็นกลางอยู่ตลอด เมื่อถึงก็ถึงเอง ตรงนี้แหละ แล้วมามันถึงแล้วมันแจ้งจ้าแล้วมันก็จะตรวจดูขันธ์ของเราในว่าดับจริงไหม รูปก็ดับเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณดับไม่มีอะไรเหลือ แล้วก็มันตรวจอริยสัจสี่ทุกข์ ทุกข์มีไหมไม่มีที่เราดับทุกข์ได้นี้ก่อน ก็เราละตัณหาทั้งสามได้ คือกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาไอ้ที่ไม่ชอบเป็นวิภวตัณหา ไอ้ที่ชอบเป็นกามตัณหา ที่จิตดิ้นรนนึกคิด อยากได้นั่นอยากได้นี่อยากเป็นนั่นอยากเป็นนี่อยากได้พระนิพพานเป็นภวตัณหา นี่เราละได้ทำ <coughs> เป็นเรื่องของธรรมที่จะเกิดขึ้นที่จิตเอง สังโยชน์จะเกิดขึ้นตรงนี้ ขอบคุณ